อรุณสุขสวัสดีเช้าวันพุธครับคุณผู้ชมสำหรับเช้าวันพุธนี้ผม Konluk lamchee จะนำพาทุกท่านไป ในส่วนของ ยี่สิบสอง ของ สิบสี่ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีไทยนั่นคือไปถวายภัตตาหารเช้าหรือว่าไปจังหันวัด ที่หน้าบ้านคนลำชีนะครับวันนี้จะไปวัดที่หน้าบ้านคนลำชีนะครับเป็นวัดป่าเทพนิมิตหงแก้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำบุญถวายภัตตาหารหรือว่าไปจังหันเช้าพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของเช้าวันนี้นะครับสิ่งที่จะเตรียมไปถวายภัตตาหารเช้าก็มีนะครับกล่องข้าวน้อยนะครับบรรจุข้าวเหนียวนะครับตะกร้า แล้วก็มีทัพเปอร์แวร์นะครับวันนี้ได้เมนูลาบเป็ดนะครับแล้วก็เตรียม น้ำนะครับกับแก้วไปหยาดน้ำนะครับไปคุณผู้ชมไปด้วยกัน ไปเลยครับคุณผู้ชมก็วัดห่างจากบ้านก็ประมาณ สองร้อยเกือบสามร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมโยมนกไปแล้วโยมนกอ่ะ <laughs> เพิ่งขออนุญาตสร้างวัดนะครับเรียบร้อยไปประมาณ สามเดือนที่แล้วนะครับก็อยู่ในช่วงของการรอใบตราตั้งนะครับคุณผู้ชม ใบตราตั้งวัดนะครับทำเรื่องสับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ยื่นกับสำนักงานพุทธศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับถนนภายในหมู่บ้านกลางบ้านนะครับ บ้านก็ประมาณ สองสามร้อยหลังคาเรือน อันนี้จะเป็นประตูเข้า วัดนะครับ วัดผมคนลำชีแล้วก็ครูบาอาจารย์ไป ยื่นเรื่องนะครับเสนอ สร้างวัดแล้วก็เสนอตั้งวัดนะครับที่สำนักพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ เรื่องลงไปถึงในส่วนของ กรมพุทธแล้วก็กระทรวงแล้วนะครับรอแต่ใบตาตั้งนะครับขอนไม้ที่เห็นนี่จะเป็นในส่วนของขอนไม้ตะเคียนนะครับคุณผู้ชมที่นำมาจากทาง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของศาลา ศาลาธรรมนะครับก็ บูรณะปฏิสังขรณ์มุงยังไม่เสร็จนะครับองค์พระประธานก็นั่นนะครับคุณผู้ชม ยังไม่เสร็จนะครับ เข้าไปวัดครับ ขณะนี้เช้าวันนี้วันพุธนี้นะครับคนลำชีเดินทางไป นะครับถวาย ภัตตาหารเช้าหรือว่าไปจังหันนะครับ ด้านหลังคนลำชีนี้จะเป็นในส่วนของไม้ตะเคียนนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม เป็นไม้ตะเคียนนะครับที่นำมาจาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังเข้าไปก็จะเป็นของป่ายางนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ จะเป็นป่ายางนน สมุนวิ่งไปก่อนแล้วนี่ครับป่ายาง นะครับไป ก็มี นี่คือขอนไม้ตะเคียนเดี๋ยวผมคนลำชีจะนำพาทุกท่านมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือ นะครับนี่คือไม้ตะเคียนนะครับ อันนี้จะเป็นต้นมะกรูดนะครับต้นมะกรูดภายในวัดนะครับคุณผู้ชม ช่วงเป็นหมากเป็นผลนี่จะดกมากนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับต้นมะกรูด นี่ นะครับด้านหลังนี่จะเป็นลานธรรม นะครับด้านข้างคนลำชีนี่จะเป็นลานธรรม อันนี้จะเป็นในส่วนของศาลาธรรมนะครับที่มุงแล้วก็สร้างยังไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชม นะครับยังขาดปัจจัยหลากหลายอย่างอยู่ นี่ ไป พี่เคยก็มาพอดี อันนี้เป็น องค์หลวงปู่ทวดนะครับ นี่คือเป็นต้นมะขามนะครับคุณผู้ชม ต้นมะขามดกมากนะครับ เวลาเป็นหมากเป็นผลนะครับ ก็มีศาลาเรือนไทย <laughs> ก็มีพระจำพรรษาอยู่สองรูป นะครับ พระจำพรรษาอยู่สองรูป ประมาณนี้นะครับ นี่คือ ด้านหน้าศาลาการประเรียนนะครับ เป็นไม้ทรงไทย นะครับ วัดเทพนิมิตหงเตี้ยอยู่ไหนอยู่ที่บ้านทางเลื่อนหมู่ที่หก ตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่คือลานทำป่าไผ่เข้าไปด้านนั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงนี้ไปถวายภัตตาหารเช้าก่อนนะครับ ไปจังหันก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ นี่จะเป็นพระพุทธรูปองค์พระประธานนะครับ นี่รอพระสงฆ์ท่านนะครับให้ญาติโยม ญาติโยมมาจังหันเช้า
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
วัจันตุสัม โค
โค
วินัส
วินัส
ตุ
ตุมา
เต
ภ
ภ
วัตวันตรายโย
ต สุขี
สุขีติ
กายุ
ยุโก
ภ
ภ
วะอภิวาทนาสิ
วะอภิวาทนาสี
เลสเน
สเน จังวุธาประจายโน
ปจา จัต
จัตตารโอธรรมา
วัน
ทันติอายุวันโน
สุขัง
สุขัง ภ
ภา
ลัง
ยันจะโค
ทากินาทินา
ตา สัง
สังฆมิสุปฏิทิตา
ตา
ทีการตังอิตายาสาทานาโสอุปกัปปติ
อาทา ปก ปติ
โส
โสย
ยาทิธัมโมจายังนิทัสสิโต
ติธัมโมจา ทัสสิโต
เป
เอตานะ
ตานะบูชาจักตังลาลามนุป
กตัง ปฏิ
ตินัง ตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันต
กันติ
ิ
ภาวตุสัพ
พมังคลังลาคันตุสัพวเทวตานาสดาสุทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพวเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพวเทวตา สัพพสัง ฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สาธุ ขณะนี้หลวงพ่อกำลัง
ที่ทรงจัก
จะฉันภัตตาหารเช้านะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้ไปสั่ง
หลวงพ่อกำลังจะฉันภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเช้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม